สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในบรรดาคุณสมบัติทั้งหลายที่มนุษย์พึงมีนั้น คุณสมบัติประการหนึ่ง ที่หากใครมีแล้วย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิต สิ่งนั้นคือความกล้าหาญครับ คนกล้าหาญนั้นย่อมเป็นผู้กล้าในสิ่งที่ควรกล้า และกลัวในสิ่งที่ควรกลัว ถ้าหากกล้าไปทุกอย่างก็เป็นคนบ้าบิ่น แต่ถ้าหากกลัวไปหมดทุกอย่างก็จะเป็นคนที่ขลาดตาขาว คนกล้าย่อมกล้าพูด กล้าทำ กล้าได้กล้าเสีย กล้ารับผิดชอบ และกล้าอดทนต่อความล้มเหลวครับ ถึงจุดนี้ก็นึกถึงสุภาษิตของอังกฤษบทหนึ่งที่ว่า nothing venture nothing gain หมายถึงไม่กล้าเสี่ยงอะไรก็จะไม่ได้อะไร หรือในสุภาษิตไทยบอกว่า อันของสูงแม้นปองต้องจิต ถ้าไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการสิ่งที่ดีจึงต้องกล้า กล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง แต่ทั้งนี้ต้องทำด้วยความรอบคอบ และความรอบรู้หรือเต็มไปด้วยสติปัญญาครับ ให้มีความใจเย็นไม่ใจร้อนด่วนได้ เพราะถ้าเราใจร้อนด่วนได้ ก็จะทำให้สิ่งนั้นเสียไปในการอันยังไม่ควรครับ ความกล้าเป็นคุณสมบัติอันสำคัญของคนที่จะเจริญก้าวหน้า ไปได้ไกลกว่าคนที่ไม่กล้า หากคนเรากลัวไปเสียหมดในที่สุดก็จะไม่ได้อะไร ขอแต่เพียงให้ใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นว่า สิ่งที่เราจะเสี่ยงนั้นเป็นสิ่งที่ดี แม้จะต้องฝ่าอันตรายบ้างก็ต้องยอม คุณสมบัติอีกข้อหนึ่งก็คือการมีความอดทนต่อความล้มเหลวในสิ่งที่เกิดขึ้น จากการตัดสินใจของตน พร้อมที่จะรับผิดในสิ่งที่ตนทำลงไป ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเพียงใด สามารถยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือคุณสมบัติในเรื่องของความกล้าหาญ ขอให้ท่านหมั่นสร้างให้เกิดขึ้นในอุปนิสัยประจำตน และท่านก็จะเจริญก้าวหน้าเป็นแน่แท้ครับ สวัสดีครับ